มาพร้อมกับสายฝน ฝนตก ที่ฝนตกนี่แดดออก ร้อนเลยครับ ลงเม็ด แต่แดดก็ออก แปลก ประเทศไทยนะครับ ลำปางนะครับ อำเภองาว จังหวัดลำปาง เก็บทิวทัศน์นะครับ เก็บทิวทัศน์รอบๆ เขตรถไฟนะครับ เอาไปลงให้เพื่อนดู ชอบไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไร ปัดผ่านได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่ติดตามภาพพันสี่ สวัสดีครับ